สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูอ้นใหญ่ที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ทั้งหมดมี 32 ตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ไซส์บิ๊กนะครับ ดูครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่เจ้าสิงโตนะครับตัวนี้หนักนะครับ นู่นครับแม่พันธุ์นะครับ6โล3นะครับ ดูครับ ไซส์บิ๊กเลยครับ ดูครับ คอกนี้ผสมตัวเมีย2ตัวผู้1นะครับ ผสมไว้ครับ นี่ครับจับเล่นได้นะครับ มาได้ลูกมานี่แล้วเนาะมานี่มานี่เห็นไหม นี่นะครับ เจ้าสิงโตนะครับ ตัวนี้เจ้าหนูแดงนะครับ นี่นะครับกำลังกินอ้อยอยู่ครับ เป็นอ้นใหญ่สายพันธุ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับ ผมเลี้ยง อ้นได้2 ปีกว่าแล้วนะครับ ที่พ่อเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ เริ่มหัดเลี้ยงตั้งแต่ปี62นะครับ นี่นะครับ หาพันธุ์ใหญ่มาเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอ้นใหญ่นะครับ อ้นใหญ่ไซส์บิ๊กนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นที่คลอดกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คลอดลูกนะครับ ลูกได้20 กว่าวันแล้วนะครับ อันนี้เป็นอ้นสายราชบุรีนะครับ แม่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูลูกอ้นกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกอ้นนะครับ พี่ๆคนไหนก็สนใจก็ทักถามสอบถามได้นะครับ มีแบ่งนะครับ หรือโทรที่เบอร์นะครับ086นะครับ5394503นะครับ บวก ID Line นะครับ หรือจะมาดูได้นะครับ ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเลี้ยงไว้มีพอแบ่งอยู่นะครับ เป็นอ้นสายพันธุ์ใหญ่นะครับ ไซส์บิ๊กนะครับ พ่อแม่น้ำหนัก4 กิโลขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ลูกๆอ้นนะครับ ลูกอ้นตอนนี้มี16 ตัวนะครับ ที่จะพร้อมแบ่งได้นะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพ่อแม่เขานะครับ ดูครับ อ้นใหญ่ไซส์บิ๊ก นี่ครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ รับประกันนะครับโครงสร้างใหญ่ตัวยาวนะครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ